We both know.
อ่าวันนี้นะคะ เราจะมาพูดเรื่องอะไรคะลูก การขยายพันธุ์พืช อ่าการขยายพันธุ์พืชคะการขยายพันธุ์พืชเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีมากนักเรียนห้องม สาม รู้ไหมคะว่าการขยายพันธุ์พืชที่เรียนรู้จักมันมีอะไรบ้างลูก รู้จ้ะ รู้นะคะอ้าวไหนตอบคุณครูสิคะ การปักชำ การติดตาม
การตอนกิ่งครับ
การอะไรนะคะ
การตอนกิ่ง
การตอนกิ่งอ่ะอันเนี้ยสามอย่างเนี้ยการปักชำการติดตามการตอนกิ่ง โดยนะลูกมันจะมีวิธีการที่จะใช้ส่วนต่างๆของพืชในการขยายเช่นกิ่ง หรือก้าน นะคะมันก็สามารถใช้ในการขยายพันธุ์พืชได้แต่ทีนี้วันนี้วันนี้นะลูกเราจะมาเรียนเรื่องการขยายพันธุ์พืชแบบการเพาะเมล็ด เพาะเมล็ดกับการใช้ส่วนต่างๆของพืชเราต้องแยกกันนะคะคนละคนละอย่างกันอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอะไรนะเมื่อกี้ครูบอกไปแล้ว การขยายพันธุ์พืชแบบการ เพาะเมล็ดเอาเปิดหนังสือก่อนค่ะในหน้าหน้าที่เท่าไหร่คะ เก้าสิบนักเรียนเปิดไปจ้า หน้าที่เก้าสิบเป็นการ บอกหรือวิธีการที่เพาะเมล็ดทำอย่างไรนะคะอ่านักเรียนเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนศึกษาในหน้าเก้าสิบกับเก้าสิบเอ็ดก่อนรับทราบ อ่าดีมากค่ะ
ขยายพันธุ์พืชด้วยเมล็ด การเพาะลงในภาชนะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เลือกภาชนะ เลือกให้เหมาะสมกับปริมาณเมล็ดและ
ขนาดของเมล็ดที่ใช้เพาะ หากใช้ตะกร้าพลาสติก ควรใช้กระดาษรองพื้น และเปิดด้านข้างสี่ด้านของตะกร้า เพื่อกันน้ำและเศษวัสดุ ซึ่งจะทำให้วัสดุเพาะแห้งเร็วและส่งผลต่อการงอกของต้นกล้า ขั้นตอนที่สอง
ที่เราจะไปเรียนรู้อย่างอื่นนะคะวิธีการขยายพันธุ์พืชเป็นยังไงในก่อนที่เราจะไปรู้นะลูกเราต้องรู้หลักการก่อนหลักการขยายพันธุ์พืชมีอะไรบ้างนักเรียนรู้ไหมคะรู้ค่ะอ้าวรู้ได้ยังไง ในหนังสือหน้าแปดสิบแปดบอกไว้ว่ายังไงกันบ้างคะมีอะไรบ้าง อะไรอีก อะไรต่อ อะไรอีก และสุดท้าย อ้าวยกตัวอย่างสิคะรอบรู้ทำไมเราถึงต้องรอบรู้
มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ
แล้วเข้าใจนะคะ เราต้องเข้าใจอะไรบ้าง
ศึกษาวิธีการและขั้นตอนการขยายพันธุ์พืชในลักษณะต่างๆ อย่างละเอียด ตั้งแต่วิธีการขยายพันธุ์พืช การเตรียมดิน การปลูก การดูแลรักษา และการเก็บเกี่ยวผล
เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ในการเพาะปลูกเมล็ดก่อนนะคะลูก อันนี้เราเรียกว่าอะไรเลยรู้จักไหมคะ
ถาดเพาะเมล็ด
อ่าถาดเพาะเมล็ดมันเป็นรูปร่างลักษณะเป็นแบบ อันนี้เป็นแบบพลาสติกนะคะ ก็จะมีความเบานะลูกนะ มันก็จะมีความเบาแล้วก็หลายหลุมอยู่นะคะ แล้วต่อไปคืออะไรคะอันนี้คืออะไร
เมล็ด
เมล็ดพืช แต่ที่ครูเลือกมาให้นักเรียนในวันนี้ที่เราจะทำการเพาะปลูกกันวันนี้คืออะไรคะ
มะเขือเทศ
เมล็ดของมะเขือเทศ ต่อไปเป็นอะไรจ๊ะ อันนี้อะไรคะ
ไม้ไผ่
ตะเกียบไม้ไผ่ที่เอาไว้ทำอะไร อันนี้ทำอะไร เอาไว้ที่กินก๋วยเตี๋ยวธรรมดาทั่วไปนะคะ อันนี้คืออะไร
ดินสำหรับเพาะปลูก
ดินสำหรับเพาะปลูกถูกต้องค่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ เพาะเมล็ดลงไปในไหน
ในถาด
ในถาดด้วยตัวเองนะคะ อ่าสำหรับท้ายชั่วโมงนี้นะคะ เราได้ทำการเพาะเมล็ดไปเรียบร้อยแล้วนักเรียนคิดว่านักเรียนได้อะไรจากการเรียนชั่วโมงนี้บ้างคะ
ได้รับความรู้เกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืช โดยการเพาะเมล็ดค่ะ
อ่าค่ะดีมากค่ะ มีคนอื่นไหมคะลูก
แล้วก็ได้รู้ความสามัคคีในการทำงานกับเพื่อนด้วยค่ะ
อ่าดีมากค่ะ เพราะว่าการทำงานกลุ่มจะต้องจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อมีความอะไรคะ
ความสามัคคี
อ่า แล้วมีคนอื่นอีกไหมคะ คนอื่นไหมคะ
เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
เราสามารถนำไปอะไรนะ
ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
อ่าตัวอย่างเอ่อยกตัวอย่างให้ครูฟังสิลูก เช่น เอาไปทำอะไรที่บ้านเอาสามารถเอาไปเพาะปลูกที่บ้านได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่า เก่งมากนะคะ ก็จะเป็นพวกพืชครัวเรือนซะส่วนใหญ่ เช่นมะเขือ มะเขือเทศ หรือจะเป็นกะเพราก็ได้ พริกก็ได้ถูกต้องค่ะ งั้นชั่วโมงนี้เราก็เรียนจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วครูก็ฝากนักเรียนว่า อย่าลืมมารดน้ำทุกวันด้วยเช้าแล้วก็เย็น อ่า ดีมากนะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
สวัสดี
Wow!